พี่หน่อยครับสวัสดีครับผม ได้ล่ะ สวัสดี สวัสดีครับผมสวัสดีซ่องทักอินดี้ครับผมเดี๋ยวเมื่อนี้ มีนัดครับผม พอดีทีมงานยูทูบเบอร์ทาง ไอ้ ร้อยเอ็ดครับผมทางร้อยเอ็ดทางสุรินทร์เขาจะมาเล่นน้ำสวนลูกอีสานครับผมเดี๋ยวสิ ถ่ายคลิป อ่ะลองโค้ดหมู่จากเนาะว่าจากนี่ไป เดี๋ยวเฮ็ดเป็นนี่ก็ อ่ะลองโค้ดหมู่จากครับผมมาจากบ้านทักอินดี้ ไปสวนลูกอีสานมันไกลส่ำใดครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขี่รถไปแล้วก็ไป ถ่ายแบบเสื้อผ้าเล็กน้อยครับผมสิไปเบิ่งว่าเขาจะกำลังเฮ็ดหยังอยู่ ทีเนี่ยหลายคนแน่นอนครับผมว่าไปกันเลย เออคลิปนี้ก็จะพาสำรวจจักหน่อยครับผมบรรยากาศค่ำคืนของหมู่บ้าน ที่ผมอยู่ครับผม ที่ไกลมาเมื่อกี้กับร้านยายซาใช่ปะเจ้าขายแล้ว เพิ่มนี่ก็จะเป็นร้านค้าครับผม จากไม่ได้มา ร้านสอบไง นี่ก็จะเป็นโรงเย็น โรงเย็นนี่ก็คือเป็นหมองเขาจะเอาปลาหมึกซื้อพวกอาหารทะเลพวกอาหารสดครับ มาขายต่ออีกทีนึง มีทุกอย่างมีทั้งกุ้งปลาหมึกอย่างกระยาที่เกี่ยวกับอัดตู้ครับผม เออเกี่ยวกับว่าก็สิ เป็นป้อมตำรวจครับผม ป้อมตำรวจ เอาเดี๋ยวจะมากัน รถครับผม อ๋อ เออเข้ามาข้างในก็จะเป็นหมู่บ้านครับผม นี่จะเป็นโรงเรียนครับผม เมื่อกี้เห็นเป็นทางโค้งครับ ที่ผมขี่มาเป็นระยะทางประมาณกิโลครึ่งครับผม เหลืออีก กิโลครึ่งครับผมมาได้ครึ่งทางแล้วเพราะว่าบ้านของอีสานอยู่เยื้องๆกันกับทางไปของอำเภอครับผม เพราะว่าบ้านหรอกสวนครับผมก็ผิด แต่ว่าบ้านของลูกอีสานนอนอยู่กับที่เป็นนี่นะครับ ทางโค้งลงไป ซ้ายมือนี่นะครับเห็นหม่องมอไซค์อยู่นั่นแหละครับ แต่ว่าคลิปนี้เขาสิออกไปสวนครับเพราะว่าโทษนัดอายเป็นโทษนัดมาออกไปสวนครับ รอเบิ่งครับผมว่าเพิ่นพาเฮ็ดหยังอยู่ครับผมสิไปแบบ ขี่รถไปจอดแล้วก็ถ่ายลงไปเบิ่งเลยครับ อีกกิโลครึ่งครับผมออกจากหมู่บ้านระหว่างเส้นทาง บ้านหนองใหญ่ไปอำเภอสามชัยครับ หมู่บ้านของผมเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกอีกทีนึงครับผมเป็นบ้านหนองใหญ่ครับตำบลสำล้านอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม มีประชากรอยู่ประมาณสองพันหลังคาเรือนกว่าๆครับผม บ้านใหญ่เติบครับ นี่จะเป็นเขียงหมูครับ เพราะว่าตอนตอนหัวค่ำนี่คือตอนกลางคืนประมาณ ขั้นละหอดเที่ยงคืนนี่อากาศเย็นพอดีครับผม หลังจากเที่ยงคืนไปหมอกจะเริ่มลงเริ่มหนาวแต่ว่าตอนกลางวันนี่ร้อนนะครับ เริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วโอ้รถอ้อยตัวนี้ ท้าเบิ่งในโทรศัพท์ ขออนุญาตงดเสียงรอแป๊บนึงครับผมตั้งใจขับรถกัน หวานเป็นทางโค้งอันตรายครับ ได้ นี่เป็นทางของรีสอร์ทของไอ้ไม้ครับผม ส่วนนี้ได้ยินข่าวว่ามันถือกักตัวอยู่ กับนุกเกอร์ครับผมพากันไปเที่ยวกรุงเทพ ที่เห็นไฟหลายๆอยู่นี่จะเป็นร้านเคียนร้านเคียนเป็นหมองพักอ้อยครับผมเพราะว่าแถวบ้านมันใกล้โรงงานโรงงานน้ำตาลครับ นี่จะเป็นหมองพักอ้อย โอ้ ใกล้สิฮอดแล้วครับผม ใกล้สิฮอดแล้วครับเดี๋ยวรอเบิ่งครับผม อีก บ่บ่ถึงสามร้อยเมตรครับ ระยะทางจากบ้านทักอินดี้มาสวนลูกอีสานสามกิโลครับผม อ่าเริ่มจะเห็นแสงไฟสวนลูกอีสานแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งรถข้างทาง มีไฟแน่เนาะจะว่าได้ผ่านกลับคนละ โอ้เห็นรถอยู่เว้ย ตกใจวันวันผ่านกลับแล้วโอ้นี่บ่ไฟใหม่สวนนี่ เพิ่นกำลังพากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะเนาะ หอดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ปึ๊บ ถ่ายถ่ายคลิปมาเลย ถ่ายคลิปเดินทางจากบ้านมาสวนลูกอีสาน พี่หน่อยครับสวัสดีครับผม ได้ล่ะ สวัสดี สวัสดีก่อนนะครับ โอ้
ต้อนรับอย่างดีครับผม
ได้ โอ้ผ่านเหตุคลิปอย่างแน่น้อยเนาะจะถ่ายจะข้าวครับผม
จูดไหนอีก ให้ไปข้างนอก
ปึ๊บโอ้เดี๋ยวก่อนที่ย่างเข้าไปเบิ่งตำรวจก่อนเอ๊ะ ผู้ใดมาวางเพิ่งสวนลูกอีสานน้อยเนาะ นี่ครับผมครับผม ได้ได้ครับโอ้ผมกำลังเห็ด ก้อยถาพอดีเลยครับไม่ใหม่เบิดครับผมใหม่แต่หญ้าดอก นึกว่ามันใหม่เบิดเท่เลย มันหกหลายเขาจะเลยมาจูดทำความสะอาดให้
เราเรากินไปได้ยังไงครับผม
เดี๋ยวมาเบิ่งครับผมไปเยือนเฮ็ดเมนูอย่างแน่เนาะ
เราซอยลูกโดดจะมาพริกเผ็ดแน่นอน
โอ้นี่ครับผมไอ้ซ้ายมาแต่มาได้ใส่ครับนี่
สวัสดีครับ มาจากร้อยเอ็ดครับผม
ร้อยเอ็ดครับผม
ครับผมเฮ็ดช่องยูทูบคนที่ตามไลฟ์กันได้หลายซุมื้อนี้
พี่จงเมียไปไหน
คนติดตามไอ
ใส่ขาขวางคักคักขึ้นนี่ตาหน่อย
สอง
ขาไว้
ฮะ
สองแสนมาครับ
ครับผม
ครับผมฝากติดตามน้ำครับผมช่องช่องยังก็ผมจำไม่ได้
ตาหน่อยกินเที่ยวครับผม
บื้อ
เมียเบิด
ครับผม
ก็ฝากเขาไปกดติดตามกลับมาอาศัยน้องนุ่งนี่แหละตอนนี้
ครับ ครับ
คนติดตาม โอ้ย ยอดวิวมันก็หน่อยเนาะคลิปละหาร้อยนึงคัก
โอ้ยผมก็แห้งหน่อยครับ ครับผมไปตามน้ำเลยก็รอเบิ่งคลิปเต็มๆครับผมวนภาคอันนี้ยังกับคลิปนี้ก็เดินทางมาแล้วครับเบิ่งบรรยากาศ
เอากับบ่มีคอนเทนต์แต่ว่าตอนนี้ต้นไหนกะ
ไกลจะบ่รัก
แล้วล่ะที่นั่งนี่ผู้ใดนี่
หลงทางอยู่มึงอ่ะ
พื้นที่
ผู้ใดนี่
ไว้หลงทางกว่ามาสวนไอ้
เป็นยังไงก็ได้ยินข่าวว่าถึงวางเพื่องไอ้
สวัสดีจ้าเพลงน้องจง
มึงล่ะมาจูดหาหนู
หมู
ได้ขาของคักขึ้นนี่แต่หน่อยครับ
อันตรายแล้ว ครับผมก็ ถือว่า
ผม
เป็นที่เรียบร้อยครับผมเดินทางเอาคือมีฮอดอูบันที่นี่ มาเพียอะไรวะ
สวัสดีครับต้นหน่อยมิตรภาพ
เดี๋ยวยังยัง เบิ่งยากเลยเดี๋ยวเบิ่งสิครับโอ้ใครจะรถยังอยู่เว้ย สวนงามๆครับผมบรรยากาศแต่ว่าเขาจะมาจูดหญ้าให้มันหกไปเขาจะว่าไฟไหม้สวนอีสานผมว่าเป็นนั่นอิหยังเว้ยครับคลิปนี้ก็ พอสมควรครับผม ขอเก็บบรรยากาศการเดินทางกับบังหอดนิดหน่อยครับเพราะว่าเก่งใจไอ้เป็นไรสุดอยู่แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมก็สิ อาจจะมีคลิปที่สำคัญต้องให้เบิ่งครับผมรอติดตามในช่องต่างครับ
ช่วงนี้มันกับค่าโควิดแต่ว่าจังหวัดจังหวัดเท่ามันใกล้กัน
เจอกันคลิปหน้าครับ เนี่ยลืมเบิ่งเมนูเอื้อน
การเดินทางมันก็บ่ได้ มากมายครับ
เอื้อนอิหยังเอื้อนอยู่ไหนนี่หมูอะ
สร้างตัวนี้หั่น
หมูมีหอดสร้างครับผมแล้วหอยเบิ่ง
มาอยู่บ้านไหน
โอ้โอ้
ซองเมืองซองเมืองมีสร้าง
มาเล่นครับ
เป็นตะยานดีๆวะ
คุณนูลูกอีสานครับผม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับไปแล้ว
คนหล่อๆกำลังเตรียมกับข้าวอยู่